สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทางธรรมสถานสำนัก บริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เชิญให้ผมมาพูด เกี่ยวกับเรื่องของศาสตราจารย์กิตติคุณดอกเตอร์ระวีภาวิไลนะครับ ซึ่งผมถือว่าท่านเป็นปูชนียบุคคล แล้วก็เป็นบุคคลซึ่ง ทรงทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิมีคุณูปการ ทั้งต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและต่อ ประเทศชาติโดยส่วนรวมเพราะว่าตัวท่านอาจารย์เอง ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ทั้งในฐานะนักฟิสิกส์และในฐานะ นักดาราศาสตร์ระดับโลกนะครับและในขณะเดียวกัน ก็เป็นผู้ที่มีคุณูปการเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนคัมภีร์พระอภิธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในคัมภีร์ของพระไตรปิฎก จะว่าไปก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่า คัมภีร์พระอภิธรรมเป็นคัมภีร์ที่เรียกว่าสกัด เอา องค์ความรู้ทางพระพุทธศาสนาออกมา อย่างที่เรียกว่าเป็นการ ตกผลึก ภูมิจิตภูมิธรรมภูมิปัญญาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีเนื้อหาสาระ ที่ครอบคลุม ในเรื่องของจิต เจตสิกรูปนิพพานอันนี้คือปรมัตถธรรมทั้งสี่ ในขณะเดียวกันก็บวกด้วย สมมุติบัญญัติ นะครับที่ทำให้คนเห็นภาพว่า ในแง่มุมของการที่จะสื่อสารกัน นะทั้งภาษากาย ภาษาคำพูด มันจะต้องอาศัยสื่อซึ่งสื่อตรงนี้เขาเรียกว่าสมมุติบัญญัติ ที่จะต้องสื่อสารกับ ผู้คนทั้งหลายให้เข้าใจในหลักธรรมที่ มีลักษณะที่ลึกซึ้งนะครับเพราะคัมภีร์อภิธรรมนั้นไม่มีการอ้างอิงสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาคือไม่มีบุคคลไม่มีสถานที่ไม่มีเหตุการณ์เรื่องราวต่างจากพระสุตตันตปิฎกนะครับแต่เป็นการสกัดเอาองค์ความรู้ความรู้ที่เป็นเนื้อหาล้วนๆซึ่งตรงนี้อาจจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางจิตก็ได้ นะครับในความ ความเข้าใจของผมเพราะฉะนั้นที่กล่าวมา ในเบื้องต้นแล้วนี่ผมเองก็อยู่ในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งโดยส่วนตัวก็เข้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคณะสัตวแพทย์จุฬาซึ่งในยุคนั้นเราจะต้องเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์สองปี นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบ เจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด สองปีพอปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี่คือข้ามฟากเขาเรียกข้ามฟากไปเรียนคณะสัตวแพทย์ ก็รับปริญญาสองใบนะครับในยุคนั้นก็มีโอกาสได้ลงวิชาของท่านอาจารย์ระวี ในเรื่องของฟิสิกส์ก็เป็นเรื่องซึ่ง ถือว่าเป็นความโชคดีอันหนึ่งที่ได้อาจารย์ ที่ ตามประวัติของท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ตั้งแต่อายุสิบเก้า ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยท่าน จบ ฟิสิกส์ที่จุฬาด้วยซ้ำ นะครับในปริญญาตรีขณะเดียวกันปริญญาโทก็ ฟิสิกส์ของออสเตรเลีย นะครับและปริญญาเอกทางด้านดาราศาสตร์ของจากประเทศออสเตรเลียอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งถือว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน มีช่วงหนึ่ง ก็มีโอกาสได้พูดคุยในยุคนั้นเนี่ยกระแส ของสังคมมันมีเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองความขัดแย้งทางความคิดมาก นะเพราะว่าหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผมว่าท่านอาจารย์ระวีเองก็ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นสมาชิก สภานิติบัญญัติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ด้วย ในยุคที่พระท่าน สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี นะท่านก็มีบทบาทอันหนึ่งที่ผมถือว่าโดยจุดยืนของท่านเนี่ยเป็นจุดยืนที่มองภาพ ความชัดเจนของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี นะครับด้วยการ ที่ใช้สติปัญญา ผมว่าท่านอาจารย์ระวีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของ การเคารพในเรื่องของความเป็นมนุษย์ท่านจะพูดเสมอฮะในสมัยที่เราเป็นนิสิตเองมีโอกาสได้ไปพบกับท่านที่สมัยนั้นคณะวิทยาศาสตร์ยังมีตึกคณิตศาสตร์นะ เราเดินเข้าไปข้างหลังแล้วถ้าขึ้นไปตอนนั้นท่าน เซตระบบกล้องส่องดูดาวนะครับที่ที่บน หลังตึกบนยอดตึกนั้น ก็ได้มีโอกาสได้ไปพบกับท่านพูดคุยกับท่านแลก เปลี่ยน เรียนรู้กับท่านในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษากิจกรรมของนิสิตจุฬาในยุคสมัยนั้นซึ่งมีความขัดแย้ง ทางความคิดในเรื่องของโซตัสในเรื่องของการเมืองในเรื่องของ ลัทธิต่างๆนะฮะซึ่ง ผมมีความประทับใจต่อท่านอาจารย์ระวีในแง่ว่า ท่านรับฟังนะ ท่านเป็นผู้ที่ผมว่ามีความโดดเด่นที่เปิดใจกว้าง ให้โอกาส และรับฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านผมว่านี่คือลักษณะ ของนักวิทยาศาสตร์โดยแท้จริงนะครับที่เป็นผู้ที่ มี ลักษณะที่ให้โอกาสคน และมีกระบวนทัศน์ในเรื่องของการคิดเชิงระบบผมว่าอาจารย์ระวีเป็นผู้ที่มีความคิดเชิงระบบ ซึ่งผมว่าผ่านการหล่อหลอมมา อาพอสมควรสำหรับผู้ที่ สามารถที่จะผ่านระบบการเรียนการสอนทั้งในแง่ปริญญาโทในแง่ของปริญญาเอกและในแง่ของความเป็นนัก ดาราศาสตร์ที่โดดเด่นผมจำได้ได้ดีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดาวหางฮัลเล่มา <laughs> ตอนนั้น ปลุกกระแสนะฮะปลุกกระแสสังคมไทยซึ่งเราคงทราบดีว่าคนไทยโดยทั่วไปที่จะมามองเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ย ดูท้องฟ้าดวงดาวในลักษณะของความรู้ความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้าให้ดูโหราศาสตร์เนี่ยไอ้นั้นผมว่าคนไทยนี่เด่น นะครับแต่พอดาราศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสำหรับยุคสมัยนั้นแต่ท่านอาจารย์เนี่ย เป็นผู้ที่ สามารถสื่อนะผมจำได้ว่าหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์วิทยุต่างๆไปสัมภาษณ์ท่านนะฮะเพราะฉะนั้นท่านมีความโดดโดดเด่นในเรื่องของ การนำเสนอ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องของกล้อง ส่องดูดาว ท่านเป็นผู้ที่ ผมถือว่าสร้างสร้างระบบการดูดาว ให้เกิดขึ้น ในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ก็คือสถานี การดูดาวถ้าเราไปที่ท้องฟ้าจำจำลองนะฮะ เราก็จะเห็น กล้องที่ฉายภาพต่างๆให้เราเห็นตั้งแต่คืนเดือนมืดจนกระทั่งคืน ที่มีพระจันทร์จนกระทั่งพระอาทิตย์ เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าท่านมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่เซตระบบ นะ ของการดูท้องฟ้าดวงดาวก็คือเรื่องของดาราศาสตร์และก่อให้เกิดกระแสการตื่นตัวขึ้น และท่านเองท่านก็เซตระบบกล้องดูดาว ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเป็นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งใน ประวัติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับและ พระบรมวงศานุวงศ์นะครับได้เสด็จมาทอดพระเนตรนะครับกล้องดูดาวผมว่าอันนี้เป็น เป็นประวัติศาสตร์ของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกหนึ่งหน้าที่ได้สร้างชื่อเสียง ให้กับคณะวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะคณะฟิสิกส์ซึ่งถ้าถามว่าคนเรียนฟิสิกส์ในยุคนั้นนี่ ถ้าตอบกันตรงๆก็ก็ไม่รู้ว่าเรียนแล้วจะไปทำอะไรนะถ้าเราพูดกัน นะในลักษณะฟิสิกส์เนี่ย หรือดาราศาสตร์เองก็ตามเนี่ย ยากมากฮะยากมากสำหรับสังคมไทย ในยุคนั้นเพราะว่า ถ้าเรามองวิเคราะห์แล้วสังคมไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ย น้อยมาก ทั้งในเรื่องของฟิสิกส์ในเรื่องของเคมี นะครับในเรื่องของคณิตศาสตร์ ว่าประเทศที่จะมีนวัตกรรม หรือมีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้เนี่ย พื้นฐานของวิทยาศาสตร์เหล่านี้ เป็นเรื่องสำคัญ และสังคมไทยส่วนใหญ่ไม่มองเรื่องของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ก็จะคิดแต่ในแง่ของการเรียนทางสายวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเรื่องแพทย์ เรื่องพยาบาลเพราะว่าสามารถที่จะทำมาหากินได้นะฮะผมขออนุญาตพูดในเชิงของ เอ่อคนทั่วๆไปในมุมมองนะครับเพราะทุกคนก็จะเรียนที่ว่า เลือกว่าจะทำยังไงให้ไปประกอบอาชีพได้ ใช่ไหมฮะแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ที่ จะเป็นความรู้และเป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่จะไปต่อยอด ในแง่ของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประยุกต์ ในด้านต่างๆซึ่งในปัจจุบันเรามีนวัตกรรม นะครับโดยเฉพาะยุค ดิจิทัลที่เรียกว่า Internet of Things หรือยุคของสถานีอวกาศยุคของดาวเทียมการสื่อสารซึ่งก็เกิดขึ้นจาก วิทยาศาสตร์พื้นฐานคือเรื่องของฟิสิกส์เรื่องของดาราศาสตร์ทั้งสิ้นใช่ไหมครับแม้แต่มือถือของเราเนี่ยถ้าปราศจากซึ่งดาวเทียมหรือ จี พี เอส ที่เราใช้ Google กันทุกวันนี้ถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์พื้นฐานเรื่องของฟิสิกส์เรื่องของดาราศาสตร์เหล่านี้แล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นนี่คือ ท่านอาจารย์ระวีเนี่ยเป็นผู้ที่จุดประกายในเรื่องเหล่านี้ที่ทำว่าเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานคือฟิสิกส์ แต่ก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศชาติได้ เพราะนั้นท่านก็มีความโดดเด่นในเรื่องเหล่านี้อันนี้คือภาพที่เห็นหนึ่งในในฐานะทั้ง เป็น นิสิตและขณะเดียวกันทั้งที่เป็นประชาชนทั่วไปที่มองเห็น ถึง วิธีคิดวิธีการทำงาน แง่คิดและมุมมองเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เป็นคนที่ น่ารักนะอาจารย์ระวีนี่เป็นคนที่น่ารักบุคลิกบุคลิกของท่านเนี่ย เป็นคนที่ยิ้มนะแต่คนทั่วไปเรามองห่างๆเนี่ยเหมือนกับท่าน เคร่งขรึม นะเหมือนกับท่านเนี่ยเป็นผู้ที่คิดอยู่ตลอดเวลาและกระบวนการของความคิดของท่านแต่ที่จริงเนี่ยพอใกล้ชิดแล้วเนี่ยท่านเป็นคนที่ใจเย็น สุขุม แล้วก็ การพูดนี่พูด สุภาพ ไพเราะ ขณะเดียวกันท่านให้โอกาสนะถ้าได้เข้าใกล้ชิดเนี่ยท่านให้โอกาสคนที่เข้าหาท่านได้ได้พูด ได้แสดงความคิดอย่างเต็มที่โดยที่ ไม่ปิดกั้น อันนี้คือผมว่านี่คือหนึ่งในหัวใจของ ของความเป็นครู นะความเป็นครูก็คือเปิดโอกาสให้กับ นิสิตเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาได้ เข้าพบ แล้ว แสดงออก ได้อย่างอิสระ ผมว่าอันนี้เป็นความจำเป็น ของมหาวิทยาลัย และผมผมผมคิดว่าอาจารย์ระวีเป็นผู้ที่ น่าเคารพ แล้วก็น่าที่จะ ผมว่าเป็นแบบอย่างของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ ควรจะให้โอกาสยิ่งยุคสมัยนี้เราก็จะเห็นว่ากรณีของการที่ต้องการ ความอิสระทางความคิดความอิสระทางวิชาการหรือ การที่ต้องการที่จะเสนอที่แสดงออก แต่ในประเด็นหนึ่งที่ท่านพูด อยู่เสมอๆว่า มีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก แต่ ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น นะ แล้วก็ยืนอยู่บนจุดยืนที่ เคารพ ความเป็นมนุษย์เออท่านใช้คำว่าเคารพความเป็นมนุษย์เนี่ยท่านจะย้ำเสมอในเรื่องของมนุษยธรรม นะแล้วก็ คุณธรรม เป็นเรื่องซึ่ง ผมว่าท่านอาจารย์ระวีเนี่ย มิเพียงแต่ว่าเป็นคนเก่ง มิเพียงแต่ว่าเป็นคนมีความรู้ ความสามารถ นะครับ แต่ ท่านเป็นคนมีคุณธรรม ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งยุคสมัยนี้ หายากเหมือนกันนะ ไม่ได้หมายความว่าไม่มี เพราะความเป็นครูโดยพื้นฐาน คือแบบอย่างของ นิสิตนักศึกษาแบบอย่างของผู้ที่เป็นลูกลูกศิษย์ลูกหาหนึ่งในนั้นก็คือคุณธรรม จริยธรรมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ ความเก่งเฉพาะด้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ ศึกษาค้นคว้าได้ พัฒนาได้ แต่เรื่องของคุณธรรมเนี่ย เป็นเรื่องจิตใจ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ จะต้อง ขัดเกลานะเป็นเรื่องขัดเกลากิเลสตัณหามานะทิฏฐิอุปทานเนี่ย ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยผมว่าเป็นตัวใหญ่โดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ยคืออคติ ที่เป็นอคติที่ใหญ่ที่สุดก็คือความเป็นอัตตาตัวตนคือมานะทิฏฐิ ที่นี่คือความคิดเรานี่คือความคิดของเรานะฮะ ซึ่งผมว่าอาจารย์ระวีภาวิไลเนี่ยเป็นผู้ที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีนะที่ท่านสามารถที่จะ น้อมรับฟังความคิดเห็น ทั้งทั้งที่ท่านอยู่ในฐานะอาจารย์ เราอยู่ในฐานะนิสิต แต่ท่านก็ รับฟังโดย สงบและพูดโดยสุภาพ ท่านก็ให้แง่คิดมุมมองต่างๆได้ดีสมกับความเป็นครู นะผมใช้คำว่าเป็นครู อันนี้คือภาพหนึ่งของท่านอาจารย์ ระวีภาวิไลในช่วงที่ผมเป็นนิสิตของ คณะสัตวแพทย์ซึ่งเรียน คณะวิทยาศาสตร์สองปีแล้วก็ท่าน ได้ มีโอกาส และให้โอกาสได้พบได้พูดคุยอันนี้คือภาพที่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ อของเราในสมัยนั้น พอต่อมาเนี่ย ก็เริ่มที่จะ ยังไงครับ มี การศึกษา การเรียนรู้ ในเชิงของ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ที่มีความโดดเด่น ในขณะยุคสมัยนั้นเนี่ย เราคงได้ยินก็จะมีเรื่องของสันติอโศก นะเรื่องของธรรมกาย เรื่องของ สวนโมกขพลารามคือท่านอาจารย์พุทธทาส คือพูดง่ายๆว่าสามสำนักใหญ่ๆในยุคนั้นนะ เป็นยุคซึ่ง ผมว่า ทำให้เกิดกระแสของการ ศึกษาและปฏิบัติธรรมเกิดขึ้น แล้วไล่หลังจากนั้นมาก็คือยุคของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต นะครับอันนี้คือกล่าวให้เห็นภาพของกระบวนการพัฒนาต่างๆนะครับ และจนกระทั่งเกิด แนวคิด แนวทางในการที่จะพัฒนาธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกิดขึ้น นะเริ่มแนวคิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เริ่มก่อสร้าง และจนกระทั่งประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยท่านอาจารย์ ระวีก็ได้มาเป็นผู้อำนวยการธรรมสถานจุฬานี่ผมพูดแบบสบายๆให้เห็นช่วงจังหวะก้าว ของท่านอาจารย์ระวี จากการที่เราได้มาสัมผัส และพบ ในช่วงนั้นเนี่ยผมว่า บทบาทของท่านอาจารย์ ระวีเนี่ยมีบทบาทที่โดดเด่นในเรื่องของการ ระดมธรรม นะเรื่องของการระดมธรรม คือท่านสามารถที่จะระดมสำนักต่างๆลัทธิความเชื่อต่างๆให้มาชุมนุมกันณที่นี้ได้นะ <laughs> ผมถึงว่าเอ๊ะเป็นเป็นเป็นบุคคลที่หาได้ยากแสดงว่าท่านได้รับการยอมรับและเชื่อถือ จากสำนักต่างๆเนี่ยว่าเป็นผู้ที่ให้โอกาส เป็นผู้ที่เปิดโอกาส และเป็นผู้ที่น้อมรับฟังความคิดความเห็นของ สำนักต่างๆถ้าเป็นภาษาพูดในเชิงบูลิมก็คือว่ามวลดอกไม้นานาพันธุ์ต่างสีสันและกลิ่นหอม เจ้าสำนักทุกสำนักมาประชันกันณธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในขณะนั้นนะด้านหลังของของธรรมสถานตรงนี้ เป็นที่สำนักต่างๆมานะครับมากางเต็นท์นะครับมากางกลด มานอนนะผมจำได้เพราะผมก็มา ผมก็มาได้ มาที่นี่ที่เดียว แต่ว่าเราสามารถที่จะ ได้พบปะ ได้เรียนรู้ ได้ศึกษาแนวคิดของสำนักต่างๆได้นะ ผมว่าเนี่ยคือจุดเด่นของธรรมสถานจุฬายุคยุคสมัยของท่านอาจารย์ระวีภาวิไลแสดงว่าท่านได้รับการยกย่องได้รับการเชื่อถือ นะครับแล้วก็ การที่ได้รับการยกย่องเชื่อถือก็คือท่านให้โอกาสไง ท่านเปิดโอกาส ด้วยความเอื้อเฟื้อ ด้วยความอารีอารอบเพราะฉะนั้นที่ ที่ธรรมสถานเนี่ยจะต้อนรับสำนักต่างๆนี่ข้างบนนี่ครับใครจะมานอนมีเสื่อมีหมอนใครจะมาอาบน้ำได้เลย เห็นไหมฮะการระดมธรรมครั้งนั้นเนี่ยคือจุดที่ ผมว่า เปิดโลกทัศน์ชีวทัศน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในเรื่องของ ความแตกต่างและความเชื่อทางความคิด ผมว่าเนี่ยคือจุดซึ่งท่านอาจารย์ระวีภาวิไลเนี่ยได้เปิด และและจุดยืนตรงนี้ ไม่เพียงแต่ในกลุ่มของพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาซิกผมยังจำได้ผมยังมาฟังเลยพวกศาสนาซิกมาพูด นะครับ แล้วก็ อาจารย์เป็งหัว <laughs> อาจารย์เป็งหัวนี่พูดเกี่ยวกับเรื่องของ เซน นะผสมผสานกับ มหายาน นะครับขณะเดียวกันมีการสอนโยคะ ไทเก๊ก นะครับเพราะว่าเนี่ยคือยุคสมัยในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงของการที่มวลดอกไม้นานาพันธุ์ต่างสีสันและกลิ่นหอมได้มาประชันได้มาแสดงได้มี โอกาสของการที่ให้คนในสังคมได้มา พบปะได้มาเรียนรู้ ผมว่านี่คือความโดดเด่นมากนะครับที่ที่ท่านได้ แสดงบทบาทของ ผู้อำนวยการธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาลัย และก็บทบาทของ นักวิทยาศาสตร์ ทางวัตถุ แต่ก้าวเข้ามาสู่ วิทยาศาสตร์ทางจิต คือตรงนี้คือจุดที่ โดยความรู้สึกของเราในขณะนั้นนะเรารู้สึกประทับใจนะว่า จุฬาลงกรณ์มหาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยปิด ในยุคนั้นนะ มหาลัยปิด แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ทุกคนจะมองในแง่ว่า มีการเรียนการสอน ในเชิงของ ความชำนาญการนะในด้านวิชาชีพนั้นๆแต่จะนึกไม่ถึงเลยนะว่า จะมีการ เปิดโอกาสให้ศึกษาเรียนรู้ปรัชญาความเชื่อ และศาสนาเกิดขึ้น นะครับผมจำได้ว่าชาวบ้านรอบๆธรรมสถาน ผู้คนรอบๆธรรมสถานก็มานี่ฮะมาออกกำลังกายไทเก๊กชี่กงมา เล่นดนตรีกันนะ เล่นดนตรีมาร้องเพลงพวกคริสต์นี่เขาจะเก่งในเรื่องของดีดกีตาร์ร้องเพลง แล้วก็มีขนม นะต่างๆมาเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีและท่านอาจารย์พยายามผลักดันว่าชมรมต่างๆที่ อยู่ภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะเรื่องของชมรมชาวเขาชมรมพุทธ นะครับชมรมการละครเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยฮะสามารถที่จะมาใช้สถานที่ของธรรมสถานจุฬาเนี่ยเป็นเวทีของการแสดงออกได้ผมจำได้มีการแสดงดนตรีนะดนตรีสากล นะครับทั้งไวโอลินทั้ง และดนตรีไทยมีระนาดมีอะไร นะครับ นี่คือ มุมมอง ที่ผมมองท่านอาจารย์ระวี ในหลากหลาย บทบาทฐานะจนกระทั่งท่านก้าวเข้ามาสู่การเป็นผู้อำนวยการธรรมสถานจุฬาในสมัยนั้น ผมเองก็ตามมาเป็น ลูกศิษย์ท่าน นะก็มา ท่านก็จะมี วิชาการเรียนการสอนในห้องนี้นะครับมีการบรรยายของท่านอาจารย์ระวีก็เข้าไปฟัง ในเรื่องของวิทยาศาสตร์กับ พุทธศาสนาพุทธศาสตร์กับธรรมะอะไรนี้เป็นต้นนะครับ เราก็มาฟังในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็เป็นเพื่อน ร่วมเรียน นะครับคัมภีร์อภิธรรมกับท่าน ท่านก็บอกว่า เอ่อ อยากที่จะ เรียนรู้เรื่องของพระอภิธรรม และขณะเดียวกันก็มีความประสงค์ที่จะทำอย่างไร ให้เนื้อหาสาระของพระอภิธรรม เนี่ย เป็นเนื้อหาสาระที่สามารถ จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรม เพราะอะไร เพราะว่าพระอภิธรรมเนี่ย พูดถึงเนื้อหาล้วนๆในแง่ของจิตเจตสิก รูปนิพพานในสภาวะปรมัตถ์ การที่จะ สร้างสื่อการเรียนการสอน นะที่จะให้ผู้คนทั่วไปได้เข้าถึงเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะเพราะเป็นการพูดเป็นการบรรยาย สิ่งซึ่งเป็นนามธรรม นี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมเห็นว่าท่านอาจารย์ระวีเนี่ยผมเห็นเลยว่าความเป็นนักวิทยาศาสตร์ ความเป็นผู้ใฝ่รู้ ความเป็นผู้ใฝ่ฝัน และความเป็นผู้ที่สร้างนวัตกรรมผมถือว่าเป็นนวัตกรรมนะท่านสร้างโมเดล โมเดลจิตเจตสิก นะด้วยไม้ ด้วยไม้แล้วก็ นำเสนอจิตเจตสิกในเวลาบรรยายในเวลาพูดเนี่ยแล้วก็หยิบไม้นะคือท่านเจาะรูเนี่ยโมเดลเนี่ยเป็นเป็นช่องวงกลม แล้วก็ จิตเจตสิกเนี่ยจิตเจตสิกห้าสิบสองดวง นะจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงเจตสิกคือสิ่ง ที่ประกอบกับจิต และทำให้จิตมีคุณสมบัติต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ท่านอาจารย์ได้คิดค้น และผมถือว่าประสบความสำเร็จในการเรียนการสอนของท่านอาจารย์ระวี ภาวิไล